สวัสดีเจ้า วันนี้จะนำเสนอปลาทูมันทรงเครื่องไร้ก้างเจ้า ก่อนอื่นเราก็เอาเนื้อปลาทูออกจากก้างก่อน ส่วนก้างที่เหลือเราก็จะเอาไปปล่อยลงน้ำ โอ๊ะ บ่ใจละก้า อู้ม่วนๆไปอันนะเจ้า ส่วนเนื้อปลาทูเราก็จะเอามาซอยเป็นติ่นน้อยๆแบบนี้เจ้า เตรียมพร้อมไว้สำหรับการผัดเจ้า เครื่องที่ใส่ก็จะมีจักไคร้ซอย บะเขือส้ม หอมแดงซอย พริกหนุ่มซอย พริกแด้ก็ได้นะเจ้า อันนี้เฮาบ่มีเฮาเลยใจพริกจินดากับพริกก้นจีเจ้า มาเฮามาผัดป๋าให้สุกนะเจ้า ใส่กระเทียมลงไปก่อน แล้วก็เอาป๋าลงเจ้า ผัดให้สุกประมาณนี้เฮาก็ตักป๋าไว้ก่อน บ่ต้องผัดเมินนะเจ้า เพราะว่าป๋ามันสุกไวอยู่แล้ว ตักป๋าขึ้นพักไว้ก่อนแบบนี้เจ้า แล้วเฮาก็จะเอาเครื่องลงผัดโดยการเจียวหอมแดงให้สุกก่อนเจ้า ผัดหอมแดงให้สุกเป็นสีใสๆแล้วเฮาก็เอาจักไคร้ซอยลงไปผัดตวยเจ้า พอผัดจะไคร้กับหอมแดงสุกแล้วเฮาก็ใส่พริกหนุ่มที่เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไปแหมเจ้า พริกหนุ่มกับมะเขือส้มมันสุกง่ายเฮาจึงเอาไว้ใส่ทีหลังเจ้า พอผัดทุกอย่างเข้ากันแล้วเฮาก็ใส่ป๋าลงไปเจ้าขั้นตอนนี้ ใส่ป๋าลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำมันหอยลงไป ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ผัดให้เข้ากัน จิมก่อนนะเจ้า ก่อนที่จะใส่ซีอิ๊วขาว เพราะว่าบางทีป๋ามันจะเค็มแล้วเฮาจะเอาออกบ่ได้ค่ะ ความเค็ม จิมพอแล้วยังจางไปอยู่ก็เลยเติมซีอิ๊วขาวลงไปเจ้า ผัดให้เข้ากันแหมล้อมก็ใส่บะเขือส้มลงไปนะเจ้า อันนี้ใส่บะเขือส้มนักเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินบะเขือส้มที่มันสุกแล้วเจ้า บะเขือส้มจะเป็นตัวช่วยชูรสในการผัดปลาทูมันทรงเครื่องแบบนี้เจ้า อืม พอแล้วน่ากินขนาดเลยเจ้า หลังจากนั้นถ้าไผชอบผงนัวผงปรุงรสก็เติมได้ตามความชอบได้เลยนะเจ้า เรียบร้อยเจ้า ปลาทูมันทรงเครื่องไร้ก้าง ตักข้าวสวยฮ้อนๆไว้รอเลยนะเจ้า หอมขนาดเลย เอาคลุกข้าวสวยกินกับถั่วฟักยาวสดๆเจ้า มา ตั้งวงข้าวได้